ครับสวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าของวันที่สิบสองเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะมาทำคลิป แตงโมนะครับเพราะว่า ก็สิได้หนึ่งเดือนนะครับเหลือสี่วันนะครับเนาะสิเอาน้ำมักเขา เอาน้ำมักเขา ครั้งแรกนะครับเนาะ เดือนหนึ่งเอาเขานะครับเนาะนี่ น้ำมักก็คือน้ำมักมูลขี้งัวนะครับขี้งัวเฮามักไว้ข้ามปีนะครับผมมักไว้ข้ามปีนะครับ ก็มาใส่ หดน้ำครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่หนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งกระสอบก็ปล่อยไปตามร่องนะครับ เฮ็ด สองอย่างนะครับปีกายนี่ผมเฮ็ดน้ำมักระบบไหลผ่านรถข้างในไหลผ่านมันเปลืองครับเอาลงร่องอย่างสี่นะครับเนี่ยมันเปลืองเผื่อมันสิไปบัดนี้ เอาร่องไผร่องมันไปเลยนะครับอืมร่องไผร่องมันมัน เอาใส่นี่สสอบหนึ่งนะครับหดครั้งแรก ก็สิอยู่ได้จักวันก็เบิ่งเบิ่งพืชเป็นหลักนะครับถ้าเขาบ่เช้าตอนบ่ายสองโมงเฮาก็บ่ต้องเอาน้ำเขานะครับเพราะว่าน้ำค้างมันหลายนะครับเนาะแต่เป็นแตงน้ำค้างนี่มันมันก็สุกอยู่แต่ว่าตัวนี้คือ ประหยัดต้นทุนบ่ได้จอกใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับนี่คือสีด น้ำมักขี้งัวกับใส่น้ำมักขี้งัวนะครับนี่ ก็แนวคิดของเจ้าของเองนะครับเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดปรับเปลี่ยนทุกปีนะครับนี่ เดือนหนึ่งเนี่ยครับก็มาแต่งเขาเขานะครับแต่งเครือเขานะครับเขาเอาเอาเขาหากันเพื่อ รักษาง่ายนะครับรักษาง่าย เฮ็ดแบบ ปล่อยน้ำผ่านนี่คือหนึ่งร่องสองร่องสามร่องสี่ร่องสี่ร่องนะครับสี่ร่องก็คือแปดแถวนะครับ แถวหนึ่งมีอยู่ร้อยห้าสิบต้นนะครับเนาะ เอาร่อง ก็เอาคิดว่าเอาร่องละสามร้อยหน่วยนะครับสามร้อยหน่วยสิบร้อยไอ้สิบ สิบกว่าร่องนี่นะครับก็ ดีเป็นตัวเลขได้นะถ้าถ้าเฮาสิคิดเฮ็ดนะครับเนาะ พอเฮาหูอยู่แล้วแตงเครือหนึ่งเฮาเอาแค่ลูกหนึ่งหรือสิเอาสี่ลูกก็ได้นะครับนะ สามารถเฮ็ดได้นะครับแต่เอาลูกหนึ่งมันได้หน่วยใหญ่เฮาก็ต้องตัดหรือว่าเด็ดยอดแบบใดนะครับเนาะ ก็เลยเล่าสู่ฟังนะครับเสาร์หนึ่งก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับอืมรอรถเกี่ยว <laughs> หกไร่นี่เริ่มแล้วครับนะ สุกแล้วแต่เป็นอกม่วงก็ล้นขวนขึ้นเราแล้วครับ <laughs> เริ่มแล้วรถบ่มีเสียงรถเลยครับแถวนี้นี่นี่แถวนี้บ่มีเสียงรถเลยหนีแล้วครับตอน <laughs> ตอนนี้รถเกี่ยวเนี่ย <laughs> ได้เอาเหล้าไปจ้างแล้วเอาเบียร์ไปจ้างได้จังสิได้มาเนี่ยแต่ก่อนนี่รถเกี่ยวถามหาเขาบัดนี้เขาถามหารถเกี่ยวมันก็เป็นจังซี่เนาะครับวิถีชีวิตนะครับ <laughs> อ่าบ่เป็นหยังครับอืม สู้ต่อไปครับอืมเฮาก็เฮ็ดหลายอย่างจังซี่แหละครับเออ ของเฟืองบ้างเฮ็ดบ้างละเดี๋ยวผมก็สิไปทำคลิปเกี่ยวกับแตง แปลงแตงน้ำค้างนะครับแต่ว่าก็อาจสิเป็นน้ำค้างหรือว่าลูกครึ่งก็ได้นะลูกครึ่งก็คือว่าถ้ามันมีน้ำค้างเฮาก็สามารถสิเฮ็ดปล่อยน้ำได้เฮาสิกันแบบใดวิธีนะครับ ผมก็ไปตัดตอฟางออกเลยครับอืม ตีห้าผมก็เอารถไปไถไว้แล้วรีแตกเปิดร่องแล้วครับเฮ็ดก็สิบร่องปีนี้นะครับ หนึ่งไร่สิบร่องนะครับ สี่สิบคูณสี่สิบผมวัดแบบนั้นนะครับงั้นหน้ามันไล่กว่าแต่ว่าผมเฮ็ดแบบนั้นนะครับนะเอาแค่หนึ่งไร่หนึ่งไร่สิบร่องเฮ็ดแบบนี้ก็ แต่ว่าสิแตกต่างต่างกันนะครับผมเปิดออกตัวนี้เปิดออกเปิดเขารถไถหน่อยมัน มันไถขางละสามขังเป็นหกขังตัวนั้นผมเปิดออกขางละสามขังผมสิปลูกร่องเดียวจังซี่นะครับผมสิปลูกร่องเดียว เดี๋ยวก็สิไปทำคลิปให้เบิ่งนะครับก็ลูกหลานหรือว่าผู้ใดคิดอยากเฮ็ดแตงน้ำค้าง ที่มันเฮ็ดแล้วมันได้ มันมีประโยชน์กับสำหรับตัวเฮาเนาะครับเอาแห้งแหลกเอาแน่ครับเนาะ แห้งแหลกเอาแน่แต่เฮาสิจ้างรถไถรถปั่นก็ซื้อกินเลยดีกว่าครับหลายคนเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นบ้านผมเนี่ยนะครับ ลงทุนเป็นพันเพิ่นว่าเนาะแต่ซื้อแตงกินน้ำผมบ่เป็นพันนะครับปีหนึ่งจนหายอยากนะครับเนาะ อ่ามันก็เลยเป็นวิถีชีวิตของผมคือในในเขตนี้ก็คือผมปลูกนะครับเนาะ ผมเฮ็ดหนึ่งไร่ แต่ละรุ่นเป็นหนึ่งไร่มีกินฮอดเมษาพฤษภาจังซี่เนาะครับเนาะ อ่าปีใดฝน บ่ดีผมก็หยอดลงไปในเขาอีกนะครับก็ได้กินปีใดฝนดีมันก็บ่ได้กินเพราะว่าเฮาก็เสี่ยงเพราะว่าเม็ดตะเฮา กินเองเฮาสามารถหว่านใส่ในเขาหยอดในเขาไปได้นะครับ ก็เลยเล่าสู่ฟังนะครับให้มีกินมีใส่นะครับเนาะ นี่ครับไทยเบิ่งก็ เฮ็ดเอาเช้าละบ่กี่ร่องนะครับเพราะมันงานมันหลายเนาะครับนี่ นี่มันก็เป็นจังซี่แหละครับนี่ <coughs> บ่ทันถึงเดือนนะครับนี่ ลองที่จอดกันตัวนี้แตงน้ำผึ้งนะคือเราล่ะครับมื้อนั้นแตง กินนารีที่ผมผสมพันธุ์ จากพันธุ์โอที่เปิดของเพิ่นนะครับซื้อมาในราคาขีด อ่าขีดละร้อยนะครับขีดละร้อยผมก็มาเฮ็ดมาใส่อยู่สี่ปีนี่นะครับมันเลยเป็นแตงหวานหรือว่ามันเป็นแบบใดก็บ่รู้นะครับเนาะหรือเป็นที่วิธีทำก็บ่ฮู้นะครับนะแต่ว่าแตงผู้ใดกินเพิ่นก็ว่ามันหวานกว่า อ่าซื้อในซุ้มข้างทงข้างทางเพิ่นว่าจังซี่เนาะครับเนาะก็มา เปรียบเทียบใส่กันเอานะครับเนาะ อ่าบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะต่างคนต่างมีแนวคิดนะครับบ่ได้ขัดแย้งกับแนวคิดผู้อื่นนะครับเนาะนี่คือวิถีชีวิตของตัวเองนะครับนะ ทำได้ประโยชน์แบบใดก็เล่าเพื่อลูกหลานอยากเฮ็ดตามนะครับเนาะ ก็ซับนี่นะครับพ่อบักเขือเทศเฮาไปพ่อกิน ได้พันธุ์บักเขือเทศเพื่อหยังเฮาก็มาปลูกแซมไว้จังซี่นะครับแตงกวาผมปลูกซองนึงขึ้นข้างแล้วนี่ผมก็สิเอาซองนึงมาลงนี่นะครับปลูกให้มันมี มีกินของเจ้าของนะครับนะนี่คือผมปลูกแตงกวาทำคลิปไว้นะครับเม็ด เขาลนไว้นะครับนี่นี่เขากลายพันธุ์นะครับนี่แตงกวานะครับผมเห็นพวกเอาไม้ลักปักไว้นี่เออรักษาให้มันเกิดกับแตงโมไปนะครับเนาะ แต่แตงปีนี้ผมว่าน่าสิลูกบ่ใหญ่นะครับสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับนี่ เขาออกมาเขาสิหน่อยครับนี่เขาเส้นมันหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็สิเอาทิ้งอยู่แล้วครับนี่ ให้เขาไปได้จักแปดแปดใบผมก็สิเอาลูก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 นี่ทิ้งอยู่แล้วนะครับนี่ ลูกต้นนี่ผมเอาทิ้งทุกลูกนะครับผมจะถือกรรไกรหน่อยยามมื้อเช้าเนี่ยผมก็สิตัดของผมทิ้ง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 ไปเลยนะครับแต่ผมบ่เด็ดยอดนะครับ ผมสิเอาเครือเดียวแต่ แต่หมู่นี้นี่เด็ดยอดนะครับนี่ แมงบงเริ่มลงแล้วครับแต่เขาเพื่อเพื่อมันอยู่กันได้เขาก็บ่ต้องทำการจัดการนะครับเพราะเบิ่งยอดอย่างสีนะครับถ้ามันหลายเกินเขาจังสีนะครับเขาทำลายยอดนะครับ เขาทำลายยอดถ้ามันอยู่ต้นเดียวจังสีเขาเด็ดมันก็สิออกสี่หาแขนงนะครับแต่ถ้ามันในหลุมหนึ่งมันมีสี่ต้นหรือสามต้นเขาปล่อยให้เขาออกไปเลยนะครับผมผมเฮ็ดจังสีนะครับ เพื่อเอาลูกหลายนำเอาลูกหน่อยนำเพื่อหยังครับ ก็หลายคนบางคนเขาก็มักสามลูกยี่สิบบางคนก็มักหน่วยใหญ่โลละสิบบาทเขาก็คัดขายได้นะครับเนาะพอเขาขายเป็นกิโลอยู่แล้วนะครับเนาะเขามักหน่วยหน่อยเขาก็เอาหน่วยหน่อยคัดใส่กระสอบให้เขาถุงยางนะครับเนาะ นี่นะมักปล่อยใส่ละครั้งหนึ่งครับ แต่กับว่าท่านแล้วครับเมื่อวานนี้ครับนี่ มื้อเช้าก็ได้สองรองครับ อีกสองเช้าก็คือแล้วเพราะว่าจังน้อยกินข้าวแล้วงัวออกก็ไปกองเฟืองต่อครับกองเฟือง เฟืองเขาก็ขอสิบห้าเสร็จแล้วก็ สิทำรองแตงต่อนะครับเพราะว่าสิปลูกวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะเพราะว่าต้องตากดินยังบ่มีกับสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับเพื่อ ไล่วงจรแมลงแล้วก็ไล่เชื้อรานะครับขาตากแดดนะครับอย่างที่เห็นแดดๆได้ต้องนับสิบวันสิบสิบห้าวันนะครับผมเฮ็ดจังซั่นนะครับ มันจังมากวันที่ไว้ได้นะครับบ่แม่นเห็นหมู่เฮ็ดก็สิไปจ้างหมู่เฮ็ดเรื่อยๆบางทีมัน เศษวัชพืชมันเป็นแก๊สเป็นหยังมันเฮ็ดให้แตงเฮาเหี่ยวออกมามันเหี่ยวเฉาตายนะครับบางคนก็ว่าหมอดเจาะด้วงเจาะเออปวกเจาะมันบ่แม่นนะครับ เฮาไปเฮ็ดไว้เกินไปนะครับแก๊สข้างล่างมันนะครับมันบ่ได้ตากดิน คือวัชพืชเศษวัชพืชอะเฮาบ่เอาออกมันเป็นแก๊สนะครับกว่าสิย่อยสลายได้นี่เขาต้องเป็นแก๊สไหม้ฮ้อนนะครับ คือเขาเมาสั่งเมาตอสั่งเขาเอิ้นนะครับภาคกลางนั่นล่ะเขาจึงเป็นหยังเขาจึงเผาตตอฟางเพราะว่าเขาระยะเขาเฮ็ดสั้นนะครับ สามสี่เดือนเขาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าถ้ามันมีเศษวัชพืชเพื่อสิเอาไว้บำรุงดินมันบ่ได้นะครับมันเป็นแก๊สครับมันฮ้อน มันลวกตายเขาก็เลยว่ามันเมามันบ่ได้เมาแล้วครับมันลวกมันเป็นแก๊สนะครับเขาก็เลยเว้าเป็นภาษากันใส่กันนะครับเนาะ สำหรับเสาร์นี้ให้ทายให้เบิ่งสำหรับแตงนะครับเนาะก็เหลืออีกสี่วันครบหนึ่งเดือนเอาน้ำมักเขาแล้วครับ เขาก็เบิ่งไปตาม ตามพืชแล้วครับอืมเอาพืชเป็นหลักนะครับถ้าเขาเฉามันบ่ไหวเขาบ่เบิ่งตอนบ่ายสองบ่ายสามโมงแดดๆนะครับ เขาก็เอาน้ำปล่อย เอาใส่ยางมาทิ้งลงนะครับ ชาล่าง น้ำมักเข้าไปไหลมันก็สิไหลไปเขาก็หยุดครับแค่แค่ไหลผ่านก็หยุด รอบสองเขาก็ไปใส่ตอฝุ่นอีกนะครับใส่ตอใส่ตอไว้ให้เป็นสามช่วงนะครับ ช่วงแล้วก็สอบกระสอบนะครับขี้งัวเขาหมักไว้ใส่เองบ่มีปัญหาครับผมหมักไว้ปีละสามตันสองตันนะครับเพื่อปลูกแตงอย่างเดียวนะครับไอ้ม้วนใส่หน้าเนี่ยก็คือหมักต่างหากนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอหยุดวิดีโอในเพียงส่ำนี้นะครับเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเพื่อมีแนวคิดแนวทางนะครับเนาะครับสวัสดีครับ